คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กต่ำกว่า 18 ปี จะทำเพื่อความสนุกและไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดกรุณาดราม่าอย่างมีสตินะขอรับ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเศรษฐีดูไบนะครับผมก็มาเจอกันนะครับ อยู่ในช่วงเวลา 11 โมงตรงเลยนะครับ ทุกคนก็มาเช้าเลยนั้นสำหรับวันนี้ มากลางวันเลยนะทุกคนมาเจอกันนะครับ อยู่ในเกม Phoenix นั่นเองนะครับ ทุกคนอยู่ในค่าย PG เนาะเอา bet อะไรก่อนดีนะครับ ทุนมา 3,040 แล้วกันนะครับบากำลังดีเนาะลอง auto ไป ก็ เมื่อวานก็ไม่ได้เล่นอะไรสักเกมเลยนะครับ ทุกคน รู้สึกว่ากลับมาจาก ที่ไปเดินแบบตะเวนทำบุญมานี่ก็โอ้โหปกติแอดนอนดึกไงแล้วเวลาไปทำบุญมันจะต้องตื่นเช้าเพราะไม่งั้นไม่ทันพระนะครับทุกคนแล้วตื่นเช้าหลายๆวันหลายๆวันสะสมเข้ามาก็เลยกลับมาเพลียเลย นะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะบุญมาเยอะบุญมาหนักๆเลยนะครับรับบุญกลับมาบ้านก็เลยหลับยาวๆสบายๆไป <laughs> โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะลุยกันต่อนะครับส่วนกิจกรรมนะครับยังเหลือเวลานะครับไปเล่นกันได้เลยนะครับกิจกรรมโอ้โหรอบนี้บอกเลยว่าเป็นค่าย PP ไม่ใช่ PG แล้วนะครับทุกคนก็ผมก็บอกไปในเกมนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนว่ามีกิจกรรมขึ้นมาให้แล้วนะครับณตอนนี้เนาะ ไม่เล่นก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับทุกคน แอดก็พยายามคิดหามานะครับทุกคนก็ให้ความร่วมมือกันไปนะครับก็จะได้อยู่ด้วยกันไปตลอดนะครับ ตบมือข้างเดียวมันจะไม่ดังนะครับทุกคนใช่ไหม โอ้โหล่วงว่ะทุกคนอะไรครับเนี่ยเฮ้ยไข่มาหน่อยดีฟินิก จัดต่อดิ โอเคดอกนี้100โอ้โห อะไรครับเนี่ย bet 50เอาค่อยๆขยับนะครับ มันแอดไม่ได้จำเป็นนะที่ว่าจะต้องได้กำไรก่อนแล้วก็ขยับ bet สูงนะครับบางทีถ้า bet สูงมันเข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าคืนทั้งทุนแล้วก็มีกำไรเลย แล้วแต่คนจะเล่นแบบไหนนะครับแล้วแต่ว่าเทคนิคแต่ละคน สำหรับเกมนี้ไข่จะต้องมีทั้งหมดเต็มหน้าเต็มช่องนะครับทุกคนก็คือว่า5แถวเลยนะ1 2 3 4 5นะครับมันงั้นก็จะไม่เข้า free spin นะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นอย่างนี้นะครับ เกมนี้มานานแล้วทุกคน เอาเน็ตเป็นไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ยค้างเฉย อะไรครับเนี่ย สงสัยจะแตกหนักทุกคน <laughs> เอ้า เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โหค้างยาวเลยทุกคน ต้องรีกล่องเน็ตใหม่นะครับเนี่ย เอ้ายังไม่หายอีก เอาทุกคนเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะ น่าจะต้องเชื่อมต่อใหม่แล้วครับแล้วก็ ถึงจะได้ต่อ โอเค โหค้างยาวเลย เป็นที่เน็ตผมนะเป็นที่เน็ตแอดเองนะครับทุกคนก็ไม่เกี่ยวกับ user ที่แอดเล่นนะครับ เพราะว่าเน็ตแอดเนี่ยช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับตั้งแต่ฝนตกนี่ไงเครือข่ายไม่ว่าง โอเคมาแล้วต่อครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน bet 50นะครับทุกคนก็ถือว่าหนักอยู่นะตอนนี้เหลือ1,000 เดียวเองโอเคดอกนี้812ครับผม เอาแล้วไง9รอบครับ240อีกหนึ่งรอบสุดท้ายยังไงเอ่ย โอ้โห ล่วงอย่างเดียวเลยทุกคน ลองปั่นเองดูแล้วกันนะครับยังอยู่ในเบ็ด50นะทุกคนยังไม่กล้ากระดิกไปไหนเลยตอนนี้ <laughs> โอ้ my god 70อ่ะ ลองดูทุกคน วัดใจแล้วรอบนี้เอาแค่70นี่แหละไม่เพิ่ม bet แล้วนะครับไม่รู้ว่า bet หรือจะ bet 100ดี bet 100ไม่เอาอะ หนักไปนะครับทุกคนเหลือ900 800แล้วครับจังหวะนี้เอา280กลับเข้ามา 1,000 แล้วครับผมอ่ะ มาลุ้นกันไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีวันเสาร์แล้วก็วันหยุดของใครหลายท่านด้วยนะครับโอ้โหไข่เกือบมานะแต่ไม่ได้นะครับแบบนี้ ยังไม่ได้อยู่โอ้โหมาสี่ใบตลอดนะไข่ ขอสักทีเถอะมา วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะเสาร์อาทิตย์โอ้โหดอกนี้665นะครับ5ใบเหมือนจัดไปออโต้ไปอีก30แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะถึง30รอบหรือเปล่านะครับ 1,000 บาทนี้โอ้ยได้ก้อนทองดอกนี้420ครับ24อันนี้เลยต้องการเลยรางวัลก็โตอีกไป 1,400 ครับเกือบคืนทุนเลยทุกคนเอาแล้วไง ก็ตีขึ้นมาได้หน่อยนะทุกคนเมื่อกี้ยังเหลือ 700-800 แล้วนะครับ ระดับเศรษฐีแล้วเราต้องเล่นเบ็ดหนักอยู่แล้วนะครับผมนะ คือแบบว่าวัดใจกันไปเลยนะครับ เศรษฐีไม่เล่นหลักร้อยนะครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วก็หลักร้อยก็โอ้โหเวลาแบบว่ามันก็ไม่เจ็บมากอะเนาะเวลาหมดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับลุยๆกันไป เดี๋ยวแอดว่าจะลองเกมใหม่ทุนหนักดีไหมอะ แอดว่าจะลองทุนหนัก นะ ในเกมใหม่อ่ะก็ดีอยู่นะเกมใหม่ก็คือว่ามันอาจจะเป็นหน้ารายจ่ายน้อยนะครับทุกคนก็ไม่แพงมากนะครับแต่ว่าบางทีมันมาเต็มๆมาดูดมาตลอดแล้วได้คูณตลอดเนี่ยโอเคอยู่นะเกมใหม่ค่าย PG นะครับ โอเคตอนนี้เหลือ 2,000 จัดต่อนะครับผมก็30รอบครับ ยังอยู่เบ็ด70นะครับเบ็ด100ไม่ไหวนะครับทุกคนแอดคิดว่า เนาะ โอเค175ครับตรงนี้แล้วก็อุ้ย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 ไข่ไม่มาเกือบจะมานะ <laughs> โอ้เมื่อกี้คิดว่าเข้าแล้วนะครับมาตึบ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 เลย อ่ะเหลือ20รอบครับ315 105ครับ เอา 1,300 560โอ้โหล่วงลงมาอีกแล้วอ่ะทุกคนตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับหมุนฟรีหมุนเองแล้วครับตอนนี้ลองเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนี่แหละมะ แต่โทโบเรายังไม่ได้ลองนะครับ ยังไงเอ่ย โอ้โห ดอกนี้เท่าไหร่เนี่ย จัดไปอีก 1,470 นะครับ สงสัย bet 70 นี่แหละดีแล้วนะครับทุกคน โอ้มาอย่างนี้ก็สวยจัดเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวลองอีกไป 10 รอบแล้วกันเนาะ bet 100สุดจนได้นะครับ <laughs> โอเค สงสัยต้อง bet 100แล้วนะครับ bet 70 จะได้อยู่แค่ 1,400 เนาะก็มาเต็มใบนะ5ใบเหมือนนะครับ bet 100ก็นับง่ายดีเนาะแต่ว่าเวลา ล่วงนี่หุย นี่ไงเป็นไงทุกคน ทุนคืนบวกกำไรนะครับรางวัลเมกะไปที่ 4,025 ครับก็ แอดเพิ่ม bet ไปนะครับผม นี่แหละ bet 100ได้ถอนแน่นอนนะครับผมโอเคก็จบที่ bet 100แล้วกันนะครับทุกคนยังไงแอดก็จะลองดูไปถอนที่ 6,000 แล้วกันนะครับ ถ้าได้เพิ่มก็ดีครับทุกคนถ้าเพิ่มต้องเพิ่มเป็น 6,500 หรือ 7,000 เท่านั้นแอดถึงจะหยุดนะครับ โอเคก็เอา 6,000 แล้วกันนะครับทุกคนเอาเป็นว่าประมาณนี้นะจบที่ bet 100ครับสำหรับเกมนี้นะครับรอบนี้เนาะโอเคไม่เข้าเลย free spin แต่ได้หน้าลายข้างนอกนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับยังดีนะครับที่ว่าได้กำไรเท่าตัวเลยแอดเอาทุนมา 3,000 แตกไปนะครับ 6,000 เท่ากับว่ากำไร 3,000 นะครับสำหรับรอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรูดกระดิ่งให้ช่องเศรษฐีดูไบด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาเนาะโอเคสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้าบายครับผม